ขณะนี้ถุงยางอนามัยที่ส่งออกไปขายทั่วโลก นับตั้งแต่เกิดวิกฤตการณ์ของโควิด ในช่วงของต้นมกราคมช่วงนั้นเนี่ยยอดไม่ตกเท่าไหร่ แต่พอก้าวเข้าสู่กุมภาพันธ์ เรื่อยมาจนถึงจุดพีคในตอนเดือนเดือนเมษายนที่มีการปิด และใช้มาตรการ stay at home และปิดล็อกเมืองหรือว่าล็อกดาวน์จนกระทั่งเรื่อยมาถึงตอนนี้เลยกลางปีมาแล้ว พบว่ายอดขายถุงยางอนามัยยี่ห้อดูลูดูเล็กซ์นั้น มียอดขายที่ตกต่ำอย่างชนิดที่เหลือเชื่อ สนับสนุนโดย
The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
โควิดทั้งหมดที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าจะมองในแง่ของทางด้านมุมบวกมุมลบเนี่ย เรามาดูมุมหนึ่งที่ทำให้หลายคนก็นึกไม่ถึงเหมือนกันครับว่าทำไมโควิดจึงทำให้ยอดขายถุงยางอนามัยตกต่ำได้ขนาดนี้นะครับ ลักษมานาราซิมฮานนะครับผู้ชื่อไปก็คงจะรู้นะครับว่าเป็นผู้ผลิตถุงยางอนามัยที่อยู่ในแถบอาเซียนตรงนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทเล็กกิจเบงไคเซอร์ เล็กกิจเบนไคเซอร์เนี่ยเป็นบริษัทแม่ของถุงยางอนามัยที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากยี่ห้อ Durex นะครับ Durex นะปรากฏว่าผู้บริหารท่านนี้ออกมาเปิดเผยครับ ขณะนี้ถุงยางอนามัยที่ส่งออกไปขายทั่วโลก นับตั้งแต่เกิดวิกฤตการณ์ของโควิด ในช่วงของต้นมกราคมช่วงนั้นเนี่ยยอดไม่ตกเท่าไหร่ แต่พอก้าวเข้าสู่กุมภาพันธ์ เรื่อยมาจนถึงจุดพีคในตอนเดือนเดือนเมษายนที่มีการปิด และใช้มาตรการ stay at home และปิดล็อกเมืองหรือว่าล็อกดาวน์จนกระทั่งเรื่อยมาถึงตอนนี้เลยกลางปีมาแล้ว พบว่ายอดขายถุงยางอนามัยยี่ห้อดูลูดูเล็กซ์นั้น มียอดขายที่ตกต่ำอย่างชนิดที่เหลือเชื่อ แม้แต่ ซี อี โอ ยังบอกว่าเหลือเชื่อ เหตุผลจุดหนึ่งหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะครับว่าทำไมเป็นอย่างนั้นท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่า มาตรการของการปิดเมืองล็อกดาวน์มาตรการของการ stay at home ให้อยู่ที่บ้าน มาตรการของการ work from home ให้ทำงานที่บ้าน ส่งผลให้อะไรทราบไหมฮะสามีภรรยากลับมาอยู่ที่บ้าน เจอลูกหลาน บางคู่สามีภรรยายังไม่มีลูกหลาน แล้วทำไงอ่ะคุณก็ต้องอยู่ในบ้าน จนกระทั่งในช่วงหนึ่งของการที่ปิดล็อกดาวน์ตรงนั้น เกิดเรื่องราวอะไรทราบไหมฮะกระแสของการหย่าร้างเกิดขึ้นจากคู่สามีภรรยา หรือแม้แต่คู่ที่กำลังคบกันเป็นแฟนแต่ยังไม่มีสถานะสามีภรรยา แม้จะอยู่ด้วยกันก่อนก็ตาม ด้วยเหตุผลนึงก็คือว่าเจอพฤติกรรมซึ่งกันและกันแบบชนิดที่บางอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน สอง การเจอหน้ากันบ่อยๆ และการที่ไม่ได้ออกไปข้างนอกจึงเกิดอารมณ์ของความหงุดหงิดและเครียดในตัวสูง ส่งผลให้ยอมรับเลยนะครับ นี่ ซี อี โอ เปิดเหตุผลมานะครับว่ากิจกรรมใกล้ชิดในบางประเทศลดลงคำว่ากิจกรรมใกล้ชิดในที่นี้นี่คือภาษาแบบสุภาพทางการ ความหมายก็คือว่าการมีเพศสัมพันธ์นั้นลดน้อยลง เนื่องจากว่าอยู่ในบ้านกันถี่บ่อย และไม่ได้ออกจากบ้านเป็นเวลานานนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ถุงยางอนามัยขายดีในภาวะปกติทราบไหมครับคืออะไรครับ นี่คือความจริงของมนุษย์ การที่ผู้คนได้ออกไปสังสรรค์ การที่ผู้คนได้ออกไปมีสังคมในนอกบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสังคมเกี่ยวกับเรื่องการบันเทิง entertainment หรือเลี้ยงรับรองอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ต้องยอมรับความจริงนะครับ มันมีบางส่วนที่ทำให้เกิดกิจกรรมใกล้ชิดกันชนิดที่นึกไม่ถึง ซึ่งก็เลยจำเป็นต้องมีการซื้อหาถุงยางอนามัย ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไหนที่ยอดตกมากเลย อิตาลีฮะ ลักษมานนาราซิมฮานซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Reckitt Benckiser เจ้าของถุงยางดูเร็กซ์ที่โด่งดังไปทั่วโลกบอกไปเลยครับว่าผู้บริโภคในอิตาลีเนี่ยมีเพศสัมพันธ์ลดน้อยถอยลงเป็นจำนวนมากในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ กลุ่มประเทศที่มียอดขายดูเร็กซ์ตกลงก็คือสหราชอาณาจักรก็คือสี่ประเทศที่รวมตัวกันเป็น ยู เค ก็มียอดขายของดูเร็กซ์ตกลงมากเหมือนกันนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ หลายประเทศที่มีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทำให้คนมีเพศสัมพันธ์แบบชั่วข้ามคืนไม่ได้ เออก็แปลกเหตุผลก็บอกงี้ครับว่าเพราะการเดินทางไปบ้านของคนที่ไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันก็จะขัดต่อกฎระเบียบ <laughs> ผมก็ไม่ทราบว่ากฎระเบียบอะไรนะฮะสำหรับในสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาบอกว่าแม้แต่ผู้บริโภคที่มีคู่รักกันอยู่แล้วเนี่ยโรคระบาดโควิดก็ทำให้คนมีคนที่มีคู่มีเพศสัมพันธ์กันน้อยลงเป็นเพราะอะไรทราบไหมฮะ เป็นเพราะอะไรทราบไหมฮะ เป็นเพราะเครียดกังวลว่า ไม่รู้ว่าเธอติดหรือไม่ติดโควิดถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วมันเกิดการติดซึ่งกันและกันหรือไม่จำได้ไหมครับประเด็นนี้เคยเกิดขึ้นในช่วงแรกๆว่าอ้าวแล้วโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้คนไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้หรือไม่กลายเป็นประเด็นที่ถกถามหาความรู้และหาคำตอบจากบรรดาคนที่เชี่ยวชาญทางการแพทย์ ทั้งหมดนี้เนี่ยแหละครับก็เลยส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ดูเล็กซ์เนี่ยมียอดขายตกลงทั่วโลกเลยแต่บริษัทแม่ Reckitt Benckiser เนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะขายแค่ถุงยางอย่างเดียวถูกไหมฮะปรากฏว่าสินค้าในพอร์ตอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับสุขภาพนั่นก็คืออะไรฮะเดตตอลอ่าเดตตอลเนี่ยคนไทยตอนนั้นโอ้โหกว้านซื้อซะจนแบบว่าขาดตลาดต้องซื้อกันในออนไลน์จนกระทั่งราคาเดตตอลเนี่ยถีบตัวสูงขึ้นกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเดตตอลและไลซอลจำได้ไหมครับผมเคยรายงานในคุยกับบัญชาว่าไลซอลได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมของอเมริกาหรือว่า อี พี เอ ว่าเป็นสเปรย์ที่ใช้ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ ปรากฏว่าทั้งเดตตอลและไลซอลซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทแม่ Reckitt Benckiser เนี่ยนะฮะมียอดสูงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่หนึ่งหรือสามเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบ และก็ยังขายได้ดีไม่มีสินค้าเชื่อด้วยซ้ำจนทำให้บริษัทต้องไปเพิ่มกำลังการผลิตน้ำยาทำความสะอาด ยี่สิบ เท่าในเดือนกรกฎาคม บริษัทเดียวนี่นะครับที่มีทั้งถุงยางอนามัยกับน้ำยาล้างฆ่าเชื้อและสเปรย์ฆ่าเชื้อ นี่เขาถึงบอกว่าการทำธุรกิจจะต้องมีการ balance หรือหา product ที่ balance ความเสี่ยงได้ ชัดครับทำไมถุงยางอนามัยตกต่ำทั่วโลกยอดขายตกต่ำเป็นเพราะว่ามาตรการล็อกดาวน์อยู่ที่บ้าน แต่ในขณะเดียวกันโควิดก็ทำให้สินค้าที่อยู่ในเครือของ Reckitt Benckiser ทั้งเดตตอลไลซอลนั้นต้องเพิ่มการผลิตถึง ยี่สิบ เท่าเพราะเร่งเอาไปเป็นน้ำยาทำความสะอาดป้องกันภาวะการติดเชื้อที่จะเกิดขึ้น โอ้โหครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ตอนนี้นี่นะครับ เราต้องเข้าใจนะว่าโควิดมีทั้งด้านลบและด้านบวกก็จริงนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องอย่าไปมองว่าเป็นจุดใดจุดหนึ่งที่ด้านใดจุดหนึ่งมากจนเกินไปนะครับ